ผลงานของวันนี้ ขาวจั๊วะ หน่องาม เบิ่งพี่น้องเบิ่ง แต่ละหน่อ สุดยอด หน่อทางดินก็หลายมื้อนี้ เบิ่ง เอ้า พอได้อยู่ได้กินคือเก่า <laughs> ปอกครับบัดนี้ ปอกแล้วก็กรอกถุง อันนี้ว่าสิบ่อัดถุงดอก เพราะว่ามันอ่อนเกินเนาะ สิปอกกรอกใส่ถุงขายบัดนี้ ส่ำนั้นตั๊ว เอางามๆ ครับ งามๆ
หน่อไม้ขาวงามพี่น้อง หน่อไม้อันนี้สาวมุ้ยขุดเอาเลย เห็นมัน เห็นแต่ปลายได้ มันละขาว อื้อหือ สวยงามแฮง อื้อหือ หน่อนี่แฮงขาวคัก หน่อเขียว มีทั้งหน่อขาวหน่อเขียว อ่อนๆ หน่อไม้นะ นี่แต่ละหน่อ นี่หน่อขาวๆ นี่ ขุดเอาอยู่ดินทรายนี่ งามแฮง อื้อหือ อื้อหือ ป๊า กินหน่อเดียวก็อิ่มเลยพี่น้อง เสียดายเด้ ว่าไง ตัดออกเลย เปลือกมันแตกเลย สิบ่ตัดถิ่มดอก แต่ว่ามันเปลือกแตก อื้อหือ หน่อไม้มีแต่แบบขุดเอา มันก็เลยมีแต่หน่องามพี่น้อง หน่อไม้มีแต่แบบขุดเอา สระหัวใหม่ๆ อยู่เลย มาฮอดก็อาบน้ำอาบใน อาบแล้วแล้วก็มานั่งซ่อมหน่อไม้พี่น้อง ก็เลยบ่ได้ มันคาย แต่งให้มันสวย มันดูดี ผู้ใดเห็นก็สะออน เบิ่งนี่ ไม้ไผ่ดีดมือสาวมุ้ยเมื่อวานนี่ โคตรทรมานเลย ว่ามันดีดนะเบาะ น้ำตาแตก ไผบ่เข้าไปในป่าหน่อไม้ไร่นะ บ่มีไผฮู้เด้อพี่น้องเอ้ย ลองเข้าไปเบิ่งเด้อป่าหน่อไม้ไร่นะ แฮงมื้อนี้ไปนะ โอ้ โคตรมืดเลย มันเป็นผงอยู่ป่าหน่อไม้ตัวนี้นะ มันสิบ่แม่นแบบเฮาย่างสบายเด้ มันเป็นผง เป็นผง ลอดไป มึงเนี่ย หน่อนี่สาวมุ้ยขุดต่ำโพด เสียดาย เสียดาย มันเห็นแต่ปลายมันเด้จ้ะ มันขุดยาก มันคากลางกอ ก็เลยขุดได้เท่าที่ได้นะ นี่ความงาม ความงามไม่อยากจะพากเลย นี่สวยๆ แต่ละหน่อ แบบต้มจ้ำแจ่วแซ่บๆ เลย นี่หน่อใดขุดตื้นกะอ่อนๆ ความงาม หน่อไม้หน่อนี้งามแท้ นี่เนาะ อื้อหือ งามเด้ อื้อหือ นี่ สวยๆ เลย สวยๆ เลย นี่ยอดทางล่างมีแต่อันงาม
กอกถุงบ่
แม่น
ฮะ
มันสิกอกถุง มีคนสิมาเอาแล้ว เขาจองแล้ว ตัวนี้มื้อนี้เอาสด
งามงาม